รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ เป็นโครงการภายใต้พรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่ นักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กว่า 60,000 คน ให้มีงานทำ โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นหน่วยบูรณาการการทำงานแบบบูรณาการในพื้นที่ตำบล System Integrator ครอบคลุมพื้นที่ 3,000 ตำบลทั่วประเทศ โดยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาตามปัญหาและความต้องการของชุมชน โดยประสานงานและทำงานร่วมกับจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการดำเนินโครงการภายในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดปัญหาความยากจนแบบมีเป้าหมายชัดเจน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ รอบภูมิภาควันนี้เราอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ กับการสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจสร้างไทยไปด้วยกันผ่านทางหน้าจอ NBT ในวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่ค่ะมาติดตามอีกหนึ่งโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่ไปดูกิจกรรมการทำงานของน้องๆ และก็สมาชิกของวลัยลักษณ์นะคะ ที่เป็นการถ่ายทอดนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนเนี่ยได้เพิ่มในเรื่องของศักยภาพการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นี้ค่ะหญ้าเข็ดหมอนนะคะ และเป็นการต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการในวันนี้ค่ะ
หญ้าเข็ดมอนมันมีต้นผู้ต้นเมียอยู่ ต้นเมียของมันนั้นมันใบมนๆต้นผู้ใบยาว และใช้ได้ทั้งสองอย่าง เหมือนกันเราเอามาผสมกันคนแต่แรกเขาไปหา พอไปถึงก็ถอนทั้งรากทั้งโยชน์เลย เอามาตากให้แห้ง ตากให้แห้งเร็ว พอ ภายหลังเขาก็สับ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 เอาไว้ สรรพคุณก็แก้เข็ดแก้เมื่อยแก้ร้อนเย็นแก้ได้หลายเรื่องครับ
ลุงชมเล่าให้กับคณะทำงานของโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ภายใต้การสนับสนุนจากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ซึ่งพื้นที่ตำบลโมกขลานบ้านของลุงชม อยู่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งระวีจิตภักดี เป็นหัวหน้าโครงการเล่าให้ฟังว่าลุงชมได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรและการทำน้ำมันนวดมาจากคุณปู่ ในระยะแรกได้ทำการทดลองทำน้ำสมุนไพร 3 ชนิด คือผักเสี้ยนผี ขมิ้นอ้อย และน้ำมันมะพร้าว เมื่อทดลองใช้เองแล้วได้ผลพอสมควร จึงแสวงหาสมุนไพรในท้องถิ่นเพิ่มเติม เพื่อสรรพคุณที่มากกว่า จนพบว่าหญ้าเข็ดมอนมีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามชื่อที่ชาวปักใต้เรียกอาการปวดเมื่อยว่าเข็ดนั่นเองค่ะ ลุงชมได้สืบสานภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ โดยการสกัดสรรพคุณจากสมุนไพรหญ้าเข็ดมอนออกมาใช้ประโยชน์ พร้อมกับส่วนประกอบต่างๆอีก 19 ชนิด เป็นน้ำสมุนไพรที่สามารถนวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ป้ายแผลเปื่อย แผลสด แผลน้ำร้อนลวก แผลในปากจากอาการร้อนใน และชโลมหนังศีรษะรักษาอาการผมร่วงเนื่องจากเชื้อราได้ค่ะ โดยในระยะแรกบรรจุภัณฑ์และแบรนด์ภายใต้ภาพและชื่อลุงชม ซึ่งขายราคาอยู่ที่ขวดละเพียง 20 บาทเท่านั้น จำหน่ายเฉพาะเพียงบ้านของลุงชม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งระวี และคณะทำงาน จึงมีความคิดเห็นร่วมกันว่าหญ้าเข็ดมอนคือของขวัญจากบรรพบุรุษ คือจุดเชื่อมร้อยระหว่างอดีตกับปัจจุบัน คือภูมิปัญญาที่สามารถพัฒนาสู่อาชีพ ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการที่มีขึ้น เพื่อสร้างรายได้และสร้างอาชีพให้กับชุมชนหญ้าเข็ดมอนจึงคู่ควรที่ได้รับการพัฒนาให้กลับมาอยู่ในความทรงจำของคนยุคปัจจุบันอีกครั้ง ในฟังก์ชันที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคและกระแสสังคม โดยเบื้องต้นได้วางแผนในการเพิ่มมูลค่า ตลอดจนการขยายผลสู่การส่งเสริมอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับคนในชุมชน เพื่อให้หญ้าเข็ดมอนหญ้าจากดึกดำบรรพ์ได้ถูกพัฒนาสู่น้ำมันนวด KM Oil ลุงชม จึงเป็นการผสมผสานศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น บนพื้นฐานของศิลปวัฒนธรรม และการแพทย์พื้นบ้าน KM ที่มาจากเข็ดมอนนั่นเองค่ะ
ครับผมภูมิใจอย่างที่สุดครับ เพราะผมถือว่า ผมรู้อยู่คนเดียวนั้น มันจะมีประโยชน์อะไรเท่าไรครับ เราได้แจกกระจายให้ลูกให้หลานใครจะทำได้ก็ทำผมไม่ว่านะ แถวนี้ลูกหลานของผมผมบอกง่ายทุกคน ผมว่าเอาใครจะเอามัน บางคนก็เอาแต่ว่า ไม่รู้จักเครื่องยาของผมมันทำของสดๆครับ หาเครื่องยา อย่างสูงก็5 วัน บอกเลยว่าผมไม่ห่วงครับ ใครทำได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าแค้นไปทำ มันจะเสื่อม เสียเนี่ยแต่ของผมมันผมทำมาตั้งแต่อายุผม25 ปี ผมก็ทำมาทำมาทำเมื่อก่อนนั้นผมทำใช่เองครับ ทำใช่เองทำมาทำมา พอมาหลัง เขามาขอปันชื่อเอาไปใช้ดูอะไร ก็ผมว่าเอาไป เขาเห็นว่าดีดีผมก็ทำเรื่อยๆมา จนมาถึงบัดนี้ครับ
มหาลัยสู่ตำบลนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะคือตำบลโมกขลาน ซึ่งอาจารย์ก็เป็นหัวหน้าโครงการที่บริหารจัดการโครงการนี้นะคะในโครงการ1ตำบลนะคะ ซึ่งที่มาที่ไปมันก็คือเป็นเรื่องของนโยบายภาครัฐค่ะ สร้าง งานให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้บัณฑิตจบใหม่ นะคะ หรือนักศึกษาหรือประชาชน ที่ประสบภาวะ ว่างงาน หรือไม่มีงานทำในภาวะ สถานการณ์โควิดนะคะ ก็มีงบของรัฐบาลเข้ามาเพื่อให้เรามาดูแลแต่ละตำบล แต่ทำไมอาจารย์ถึงเลือกตำบลโมกขลาน เพราะว่าตำบลโมกขลานเป็นตำบลเดิม ที่มหาวิทยาลัยดูแลและเป็นตำบลที่อยู่รายรอบมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว อาจารย์ก็เลยเลือกตำบลนี้เสนอโครงการไปนะคะ ก็มาเจอก็คือลุงชม แต่จริงๆในตัวผลิตภัณฑ์ของลุงชมเนี่ยค่ะ น้ำมันนวดนี่คือ ที่มีหญ้าเข็ดมอนอยู่ด้วย ซึ่งจริงๆภูมิปัญญานี้นะคะ คือสุดยอด ถ้าวิเคราะห์แล้วนะคะ มีคุณสมบัติมากมายเลย ที่เราคิดว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ คือในแนวทางของอาจารย์ อาจารย์จะไม่หาอะไรมายัดเยียดชาวบ้าน แต่จะเอาสิ่งที่ชาวบ้านเขาภูมิใจอยู่แล้ว เอามาทำให้เกิดประโยชน์ ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบ Product Packaging ใหม่ และประชาสัมพันธ์เพิ่มออเดอร์ขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะ แต่สิ่งสำคัญคนที่อยู่ในบ้านคือลุงชมเนี่ย ท่านภูมิใจว่าสิ่งที่ท่านทำมา ไม่นับเป็น10 ปีตั้งแต่หนุ่มๆอะค่ะ ก็คงไม่สูญหายนะคะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์อื่นอาจารย์ขอเสริมนะคะอันนี้อีกตัวหนึ่งที่เราภูมิใจนะคะที่เราไปเจอจริงๆมันมีหลายผลิตภัณฑ์ค่ะแต่ผลิตภัณฑ์เด่นคือ2ตัวนี้อันนี้คือคุณลุงกิบลีนะคะที่ท่านไม่สามารถเดินไปไหนได้นั่งสานอยู่ที่บ้านนะคะก็เอาแบบเอาลายแล้วทำให้เกิดการผสมผสานลายขึ้นมานะคะเพื่อฟื้นฟูภูมิปัญญานั่นคือลายขิดมอนนะคะกว่าจะคิดลายนั้นมาได้นะคะก็มีลายขิดมอนที่ผสมผสานเข้าไปในตัว Product นะคะซึ่งนี่คืองานของ1ตำบลนะคะมหาลัยสู่ตำบลเอาองค์ความรู้ ของนักวิชาการมาผสมผสานกับผู้รับจ้างงานเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับชุมชนนะคะ ข้อดีของโครงการนี้คือการใช้คนในพื้นที่ทำงาน หน่วยงานหลักก็คือมหาลัยนะคะเพราะมหาลัยอยู่ภายใต้อวนะคะอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมคืออวมีนักวิชาการก็คืออาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะคะที่สามารถนำองค์ความรู้เนี่ยค่ะมาเชื่อมต่อและ เราคิดว่า อยากที่จะให้อวค่ะช่วยในเรื่องการผลักดันและก็สร้างความต่อเนื่องเพราะส่วนใหญ่โครงการพัฒนาจะมาแบบ ไฟไหม้แบบเร็ว3 เดือน5 เดือน6 เดือน1 ปีรีบทำให้เสร็จแต่การที่จะพัฒนาชาวบ้านให้เขา เติบโตมันไม่ใช่การสร้างแค่ข้ามคืนดังนั้นถ้าเราจะคุยกับอวได้อะค่ะอยากให้อวมองเห็นภาพนี้และขอให้ต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะว่าการทำอะไรแค่ปีเดียวแค่เขาเกิดตรงนี้ตลาดยังไม่ถึงเต็มที่ซึ่งมันจะต้องสร้างความต่อเนื่องงานพัฒนาไม่ใช่งานที่ทำสั้นๆงานพัฒนาบางชุมชนเราทำเป็น10 ปีกว่าเขาจะได้เกิดนะคะและก็ไม่ใช่ว่า พัฒนาแค่ชุมชนแต่ขอให้พัฒนาตัวผู้จ้างงานมาด้วยเพราะแต่ละคนมาในรูปแบบหลากหลายนะคะซึ่งอาจจะต้องสร้างความเชี่ยวชาญของเขาในนวัตกรรมใหม่ในโลกาภิวัตน์ใหม่ ในโลกของ New Normal ซึ่งทุกคนก็ยังโดยเฉพาะบัณฑิตใหม่อะค่ะก็ยังไม่ได้มี experience มากในเรื่องของการทำงานนะคะซึ่งคิดว่าการทำงานในของหนึ่งตำบลของอวนี้ค่ะเราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างศักยภาพเพิ่มให้กับ ตัวของบัณฑิตใหม่หรือคนที่ทำงานในพื้นที่อะค่ะ
ในส่วนของคณะทำงานของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มบัณฑิตจบใหม่นะครับ กลุ่มประชาชนนะครับ แล้วก็กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับที่กำลังศึกษาอยู่ ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นทีม support นะครับให้กับวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งเมื่อโครงการเป็นเชิงพื้นที่เนี่ยเราก็จะมีข้อดีอยู่ประการหนึ่งก็คือว่า สมาชิกนะครับในคณะทำงานของเราเนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่ด้วยนะครับ ดังนั้นในส่วนของบริบททางสังคม แล้วก็วัฒนธรรมของโมคคลานนั้นเนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับต่างก็ซึมซับอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อโจทย์เป็นการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมนะครับของตำบลของเรานะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราจะมองหาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนั้นได้ง่ายมากนะครับ ด้วยการที่เราก็ไปพูดคุยกับคนที่ปัจจุบันเนี่ยปกติเราก็พูดคุยอยู่แล้ว แต่เมื่อเรามีโจทย์ที่มันชัดเนี่ยนะครับ เราก็ลงไปสัมภาษณ์เชิงลึกมากยิ่งขึ้นว่า แท้จริงแล้วเนี่ยโมคคลานคืออะไร นี่คือโจทย์ใหญ่ของเราเลย โมคคลานคืออะไร เราจะทำอะไรกับโมคคลาน และในท้ายที่สุดเนี่ยโมคคลานจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำนะครับสามคำถามนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนในการทำงานของทีมเรานะครับ ถ้าโมคคลานมีอะไร ถามใครก็แล้วแต่ในโมคคลานครับ สิ่งที่จะออกมาก่อนเลยนั่นก็คือสำนวนที่ว่าตั้งดินตั้งฟ้า ตั้งหญ้าเข็ดมอน โมคคลานตั้งก่อน เมืองนครตั้งหลัง พอสำนวนออกมาแบบนี้ปุ๊บเราก็ครุ่นคิดกันแล้วครับว่าไอ้จากตั้งดินตั้งฟ้าตั้งหญ้าเข็ดมอนโมคคลานตั้งก่อนเมืองนครตั้งหลังเนี่ยมันสื่ออะไรหรือมันยังมีอะไรหลงเหลืออยู่ให้เราเข้าไปเพื่อจะจับเข้ามาเป็นทุนในการที่จะเรียกว่าสร้างให้เป็นผลดีนะครับในมิติของเศรษฐกิจและสังคมได้บ้างนะครับ คุยกันไปคุยกันมาก็ตกผลึกตรงที่เรื่องของหญ้าเข็ดมอนที่ไปปรากฏอยู่ในสำนวนนะครับว่า หญ้าเข็ดมอนเนี่ยมันมาพร้อมกับการตั้งดินและฟ้านะครับ ทีนี้เมื่อโจทย์เราชัดว่าโมคคลานมีอะไรโมคคลานมีหญ้าเข็ดมอน ถามว่าโมคคลานมีมากกว่าหญ้าเข็ดมอนไหมมีมากกว่าหญ้าเข็ดมอนและมีเยอะมาก แต่ที่เราเลือกหญ้าเข็ดมอนนั่นก็เพราะว่าในทุกๆความทรงจำของชาวโมคคลานนั้นเนี่ยนะครับตัวสำนวนนี้มาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นหมายความว่าอันนี้เป็นความทรงจำอันแรกของชาวโมคคลานที่เราจะต้องหยิบจับมาเพื่อตอกย้ำให้มันชัดขึ้น โดยผ่านกระบวนการของโครงการนะครับ ทีนี้เราจะทำอะไรกับหญ้าเข็ดมอนได้บ้าง ก็ไปสืบจากปราชญ์ท้องถิ่นนะครับ ว่าหญ้าเข็ดมอนเคยเป็นอะไร ก็ลงไปคุยกับลุงชมพันเจริญนะครับผมก็ปรากฏว่าลุงชมใช้หญ้าเข็ดมอนเป็นหนึ่งในส่วนผสมอีก10 กว่าชนิดของลุงชมในการทำน้ำมันนวดนะครับแต่นี้เนี่ยในส่วนของโครงการของเราเนี่ยอยากจะเป็นการยกระดับน้ำมันนวดของลุงชมเนี่ยนะครับขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงได้ต่ออีกบ้างนะครับก็ปรากฏว่าตัวแพคเกจจิ้งของลุงชมนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นแพคเกจจิ้งที่ลุงชมทำเอง นะครับและในส่วนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยก็มีทรัพยากรบุคคลทางด้านของการออกแบบนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตลาดนะครับก็เอามุมของการออกแบบและการตลาดเนี่ยเข้ามาจับกับผลิตภัณฑ์ชุมชนก็ผ่านกระบวนการ repackaging ดังนั้นในขั้นแรกโครงการปีนี้สิ่งที่เราทำและประสบความสำเร็จนั่นก็คือการ repackaging นะครับให้กับผลิตภัณฑ์ หญ้าเข็ดมอนที่อยู่ในน้ำมันนวดของลุงชม ในส่วนของกระบวนการ rename เนี่ยนะครับแต่เดิมที่ลุงชมไม่มีชื่อของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็นะครับออกแบบเป็นตัวชื่อให้นะครับเป็น KM Oil นะครับ KM ถ้าเกิดเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็เอาคำว่าเข็ดมอนไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เอาตัว K กับตัว M ออกมานะครับและที่สำคัญก็คือตัว KM เนี่ยนะครับมันสะท้อนกระบวนการบางอย่างของคณะทำงานเราด้วยว่าตัวหญ้าเข็ดมอนกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดเนี่ยมันผ่านกระบวนการของภูมิปัญญาซึ่งต้องผ่านการถ่ายทอดความรู้นะครับ KM ในที่นี้นอกจากเท่ากับเข็ดมอนแล้วจึงเท่ากับ knowledge ด้วยนะครับแล้ว knowledge ไม่ธรรมดา knowledge เนี้ยจะต้อง management นะครับ K ตัวแรกคือ knowledge M ตัวต่อมาคือ management ดังนั้นหมายความว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดลุงชม KM Oil เนี่ยมาจากนะครับการจัดการภูมิปัญญาของชาวโมคคลานนะครับออกมานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของชุมชนนะครับเพื่อชุมชนตอนแรกนะครับแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นเพื่อสังคมแล้วนะครับผมหญ้าเข็ดมอนเนี่ยเดิมอ่ะเขาเห็นอยู่แล้วแหละครับตามริมถนนอะไรเงี้ยนะครับเห็นอยู่แล้วขึ้นนะครับตรงโน้นเป็นหย่อมตรงนี้เป็นหย่อมบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้สนใจก็เห็นว่าเป็นหญ้ามันมีอยู่ทั่วไปนะครับแต่พอเรามาให้ความสำคัญว่าเอ้ยหญ้าเข็ดมอนเกิดมาพร้อมกับการตั้งดินฟ้านะและชาวโมคคลานเองยังไม่เคยลืมหญ้าเข็ดมอนไม่เคยดีลีทมันออกจากความทรงจำเลยเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณค่าของมันเนี่ยยังคงมีนะครับและพอเรานะครับ ไปขับเน้นนะครับบนตัวผลิตภัณฑ์ทั้ง KM Oil KM Soap นะครับแล้วก็จักสานของไผ่พาสเทลแล้วด้วยเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนในโมคคลานให้ความสำคัญกับหญ้าเข็ดมอนมากขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นแปลงอนุรักษ์หญ้าเข็ดมอนนะครับอันนี้นะครับเพิ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ตั้งดินฟ้าหญ้าเข็ดมอนไม่เคยถูกอนุรักษ์เพิ่งมาอนุรักษ์เมื่อ U2T ของโมคคลานนะครับเข้ามานะครับดังนั้นแล้วเราจะเห็นว่า ชาวชุมชนเนี่ยเขาให้ความสำคัญคือหนึ่งคือเขาให้พื้นที่เราในการที่จะมาอนุรักษ์และที่สำคัญคือวันที่เราปลูกครับคนในชุมชนเนี่ยก็เข้ามาปลูกนะครับแล้วก็ ในทีมงานของเราเองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระบวนการของการศึกษาตัวหญ้าเข็ดมอนทั้งในมิติของทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มิติของทางประวัติศาสตร์ไปควบคู่กันนะครับเพื่อจะได้เอามาเป็นฐานให้กับชุมชนนำไปต่อยอดต่อนะครับทีนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยในพื้นที่ครับรู้จักอยู่แล้ว รู้จักน้ำมันนวดลุงชมอยู่แล้วนะครับใครมีดบาดใครน้ำร้อนลวกนะครับใครเป็นแผลวิ่งไปหาลุงชมอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าพอโครงการของเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรา rebranding repackaging ให้ใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือว่า จาก Inside เนี่ยนะครับมันเริ่มออกไป outside แล้วนะครับโดยผ่านกระบวนการของเพจที่นี่โมคลานนะครับมีผลิตภัณฑ์กี่ตัวกี่อย่างมีอะไรของดีของชาวโมคลานอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามที่จะ โพสต์นะครับช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้ ทุกผลิตภัณฑ์ของชาวโมคลานและก็สิ่งที่เป็นความเป็นโมคลานนะครับได้ถูกส่งต่อให้ ไทยและโลกรู้จักโมคลานครับ
สำหรับโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ถือเป็นการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญตามนโยบายของภาครัฐ นอกจากจะต่อยอดภูมิปัญญาในพื้นที่แล้ว ยังเป็นการรองรับผู้ว่างงาน เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ให้มีงานทำภายใต้ภารกิจของหน่วยงานอีกด้วยค่ะ
และนี่คือศักยภาพของโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านทางรายการในวันนี้ ภายใต้โครงการที่สอดคล้องกันนะคะ เชื่อมั่นเชื่อใจสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ หมดเวลาของรายการในวันนี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะทนนี้
ทนทน
ทน
ทน
ใส่กี่ชนิดนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะ